I want you to know how I feel. Though I may say it, I just think that I might have to spell it out for you. So listen here. I want this all to be crystal clear. Oh, I care about you more than a lot. This feeling I feel is felt deep in my heart. And by chance, if you feel just a bit of the same, then come over, baby, stop playing this game.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มแล้วก็ NonNunNee นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ เราจะมากันที่เขาใหญ่ ก็จะเป็นทริปเขาใหญ่ 2 วัน 1 คืนนะคะ แล้วก็ทริปนี้เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เรามากับคนนี้ นี่ลูกชิ้นนะคะ โอเคค่ะ ทริปนี้นะคะ เราก็มากับลูกชิ้นนะ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันว่าทริปนี้เราจะได้แวะคาเฟ่แวะกินข้าวแล้วก็ไปพักที่ไหนนะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ร้านแรกที่เรามาแวะกันนะคะ ก็คือร้านเฮานะ ร้านนี้เขาเป็น pet friendly ด้วยนะ สามารถพาน้องหมาเข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้นะคะ แต่ก็จะมีที่นั่งแบบ outdoor ด้านนอกนะ หลายโซนเลย มีตรงนี้แล้วก็มีด้านนอกอีกนะ แล้วก็มีชั้น2ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่าเนาะ ชั้น2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีที่นั่งนะ แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ทุกคนสามารถมานั่งตรงนี้นะแล้วก็แบบ ถ่ายขึ้นมาจากข้างล่างตรงนั้นได้ด้วยนะ ก็จะเห็นตัวบ้านเต็มๆเลย ร้านนี้นะคะเขาก็จะเป็น feel แบบร้านขายอาหารเช้าอ่ะก็จะมีพวกแบบชุดอาหารเช้าโอวัลตินขนมครกครัวซองขนมปังสังขยาอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งกันค่ะ
If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and amber trees. 'Cause it still feels like summer, but it
เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ อุ้ย ดีอ่ะ สดชื่นเลย เดี๋ยวกินนี้ ขนมปังสังขยา ขนมปังสังขยาเขาจะเป็น feel แบบ toast นะ เหมือนเป็นแบบขนมปังที่แบบ toast อะ แล้วก็จิ้มกับ ชาไทย สังขยาชาไทย อร่อย
Slowly, all the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer and I
ส่วนน้องคนนี้เขา <laughs> ขอขึ้นไปพักบนก้อนหิน เย็นเหรอลูก เย็นไหม เอ๊ะ
simply don't wanna see the cool wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was all bare feet, dancing.
มาต่อกันที่ร้านข้าวนะคะ เรามากินกันที่ร้านยุ้งข้าวนะ เมนูน่ากินมากๆเลย ที่ร้านยุ้งข้าวนะ เขาก็เป็น pet friendly นะคะ เราสามารถพาน้องหมามาได้นะ ก็จะต้องมานั่งโซนด้านนอกนะ แต่ว่าก็ไม่ร้อนนะคะ มีหลังคาแล้วก็มีพัดลมเปิดเอาไว้ให้ค่ะ มากินข้าวก่อนนะ มากินข้าวก่อนนะ โอ้ โอ้ ที่ร้านใจดีมากเลยทุกคนเขาเอาน้ำเย็นใส่น้ำแข็งมาให้ด้วย เอามาให้ทุกโต๊ะที่มีน้องหมาเลย ส่วนเจ้าตูดนี่ <laughs> นอนต้อนรับแขกอยู่ตรงนั้นจ้ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ที่นี่ WithIn นะ WithIn ก็เป็น pet friendly เหมือนกันนะคะ พาน้องหมามาได้นะ
Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need
นี่ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบจุดไฮไลท์ของที่นี่นะ
some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to.
ที่ WithIn เราสั่งไป 2 อย่างนะคะ เพราะว่า 1 คนต่อ 1 ออเดอร์นะ ก็เลยสั่งเป็นบานอฟฟี่นะ หน้าตาน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็น dirty นะ นี่ นัวมากสี
Be that girl. But I'm stuck on this rural street, and my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize me. I'm not actually
บานอฟฟี่ที่นี่ดีมากทุกคนใครมาต้องสั่งนะ โซน outdoor เขาแบบที่กว้างมากเลยนะ น้องหมาวิ่งเล่นเหนื่อยเลย พบคนเหนื่อยหนึ่งอัตราครับ ผมวิ่งเหนื่อยอะลูก
Here anymore. I've forgotten what I came here for.
ตอนนี้เข้ามาเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็คืนนี้เราพักที่ดุสิต D2 นะ มันจะมีห้องที่แบบรองรับน้องหมาได้นะคะ จะต้องพักที่ชั้นล่างนะ นี่ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในห้องนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาพาลูกชิ้นเดินเล่นรอบๆที่พักก่อนค่ะ อยากไปเดินเล่นไหนลูก ฮะ ตรงนี้นะเป็นโซนห้องที่เราพักนะคะ พักที่ชั้น1นะ นี่ ก็จะมีระเบียงพาน้องหมาออกมาวิ่งได้เลย เขาก็จะมีสนามตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เช็คอินเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำ room tour ห้องกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาถึงนะคะ ก็จะเจอกับ เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้านะ มี bathrobe นะคะ แล้วก็มีร่มให้ด้วยค่ะ แล้วก็ ห้องที่เราจองมานะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้นะ นี่ กว้างๆแบบนี้เลย มีที่ชั่งน้ำหนักด้วย อันนี้นะเตรียมมาให้ลูกชิ้นเองนะคะ เอาเบาะมาแล้วก็เอาชามน้ำชามอาหารมาเองนะคะ จริงๆเขามีของโรงแรมด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาเสิร์ฟให้ตอน5โมงนะคะ ถึงจะมีของใช้ของน้องมานะ ยังไม่ออกข้างนอกครับลูก เดี๋ยวเย็นก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยออก จองหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเดินกลับไปที่ห้องกันจ้า ตอนนี้ทางโรงแรมเขาเอาของของน้องมาให้แล้วนะคะ ก็จะมีเบาะนอนนะ นิ่มๆ แล้วก็มีชามน้ำ แล้วก็มีแผ่นรองฉี่นะคะ นี่มีคนไปสำรวจแล้ว1คนค่ะ ลูกชิ้น สำรวจเหรอลูก หืม ลูกชิ้น หนูนอนไหม คืนนี้นอนอันนี้ไหม หืม <laughs> ไปแล้ว ตอนดึกๆสวยมากเลยทุกคน พอเปิดไฟแล้ว
นี่นะคะเซตหมูกระทะของเรามันก็จะมีแบบพวกซีฟู้ด ผักไข่ แล้วก็ของเราเป็นแบบเซตหมูนะไม่เอาเนื้อนะคะ ประมาณนี้
เช้าแล้วทุกคนวันนี้วันที่2ที่ดุสิตดีทูเขาใหญ่นะคะ ก็ตื่นเช้าปุ๊บก็พาลูกชิ้นออกมาเดินเล่นเลยนะ นี่น้องกำลังเดินเล่นอยู่นะคะ เช้าเช้าน้ำค้างเยอะน้องเปียกไปหมดเลยนะเนี่ย ถึงกับต้องลองว่าสภาพ โอ้ยลูกครับ ดูสภาพน้อง เย้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวเช้ากันนะ ข้าวเช้านะต้องมาทานที่ห้องอาหารหมูสีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ข้าวไก่ย่างน่ากินมากทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องนะ แล้วก็จะพาลูกชิ้นออกมาเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอัลปาก้าด้วยนะ ที่ดุสิตดีทูเขามีอัลปาก้าทั้งหมด 3 ตัวนะ เราสามารถไปให้อาหารถ่ายรูปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ คนนี้ชื่อบราวนี่ อุ้ยน่ารัก น่ารัก บราวนี่ ครับ โอ้ น่ารักอะ คันหัวครับลูก คันตัว มีเพื่อนมาหาครับ ว้าย ลมเย็นๆแบบนี้ลูกชิ้นชอบมากครับ ลมดีมากๆเลยทุกคน เย็น ดี โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยออกจากดุสิตดีทูแล้วนะ เดี๋ยวเรากะว่าเราจะไปแวะอีกหนึ่งคาเฟ่นะก่อนกลับเข้ากรุงเทพนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันว่าจะไปแวะคาเฟ่ที่ไหนค่ะ ไปดูด้วยกันเลย เรามากันที่คาเฟ่นี้นะคะ บุคลิกค่ะ ก็เป็นคาเฟ่ที่เป็น pet friendly นะ น้องหมาอยู่ได้ทั้งโซนด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะ มีเมนูประมาณนี้นะคะ
ความน่ารักก็คือเขาจะมีแบบอะไรอย่างนี้มาอีกแล้ว ไม่หวาน หวานน้อย 0 แคล
น่ารักจังเลย ลูกชิ้นเจอเพื่อนแล้ว น้องแมรี่ <laughs> โอ้ยน่ารักนอนทั้งคู่เลย ออกมานั่งข้างนอกนะคะ จริงๆที่คาเฟ่เนี้ยที่บุคลิกอะเราเคยมาแล้วนะ ตอนที่เขาเปิดใหม่ๆนะ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เลี้ยงลูกชิ้นนะ พอตอนนี้เลี้ยงลูกชิ้นแล้วที่นี่เขาก็เป็น pet friendly ก็เลยพาน้องมาด้วย นั่งข้างนอกก็ไม่ร้อนนะ มันแบบร่มๆนะทุกคน มันมีมุมร่มๆให้นั่งอยู่นะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปเขาใหญ่ 2 วัน 1 คืนของเรากับลูกชิ้นก็ประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้นนนั่นนี่ด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ลูกชิ้น บ๊ายบาย
I want this all to be crystal clear. Oh, I care about you more than a lot. This